เด็กๆเมื่อกี้ได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมคะลูก
นั่งอยู่ข้างหลังตรงเต็นท์นะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงตุ๊บ แล้วก็
ตกใจไหมคะ
ก็เป็นการเดบิวต์ที่ปังมากค่ะ
ตกใจ
เออ
เพราะว่าแบบเต็นท์มันจะปลิวด้วย
ค่ะ
เราเลยต้องรีบอพยพ
เออแต่ทุกคนก็ไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะโชคดีที่ยังไม่มีใครเป็น
ไม่มีค่ะ
เพราะเราวิ่งหนีกลุ่มแรก
ใช่ค่ะปุ๊บแล้ววิ่งเลย
เออ เอออ่ะพูดถึงโปรเจกต์ของพวกเราบ้างเตรียมตัวเตรียมตัว อะไรกันอยู่บ้างตอนนี้
อ๋อตอนนี้มีกำลังทำโปรเจกต์กันอยู่นะคะเพราะเราก็มี เพลงโปรเจกต์กันอยู่ใช่แล้วก็ เอ่ม กำลังรวบรวมไอเดียกันอยู่ค่ะแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการทำเพลงใช่
ใช่
น้องเราก็มินซอของเราก็เพิ่งกลับมาจากเกาหลีสดๆร้อนๆเมื่อวันก่อนเลยค่ะ ใช่
มิซอไปฟิตซ้อมอะไรยังไงบ้างลูก
ซ้อมเยอะ
อืม
ไม่คุยกัน
เขาเรียนภาษาไทยด้วยค่ะตอนนี้พูดอะไรไม่ต้องแปลแล้วเขาฟังออก
ใช่ไหม เรียนกี่เดือนแล้วคะ
เรียนมาแบบ3 เดือนใช่ไหม
3 เดือนยากไหมคะ <laughs> เออแต่ก็ต้อง fighting เนาะสู้สู้ต่อเนาะ
เพื่อนๆเป็นไงบ้างความ skill ภาษาไทยของ
ของมิซอเป็นไงบ้าง
ก็บางทีจะแปลอะไรให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะเหมือนน้องเขาเข้าใจอยู่แล้วไม่ต้องแปล
โอ
ใช่
ไม่ได้แล้ว
่ ใช่
ไม่ได้
พูดเล่นค่ะพูดเล่น
เมาไม่ได้แล้ว เมามินซอไม่ได้แล้ว
ไม่เราอยู่ทีมเดียวกันเราอยู่
อ่
ใช
ทีม
่
าเออ
ค่ะ
แล้วโปรเจกต์ปีนี้ AR3NA เราเตรียมตัวอะไรให้แฟนๆได้เจอบ้าง
อ๋อก็คือเราซ้อมกันเยอะมากๆตลอดเนาะก็รออยู่รอปล่อยเพลงไว้ทุกคนฟังถ้าทุกคนอยากฟังอะไรแบบไหนก็บอกพวกเราได้นะคะ
<laughs>
ขอโทษค่ะต้องตอบตรงนี้
เออ
ค่ะก็จริงๆแล้วถ้าอยากทราบอะไรก็ถามอากึมนะคะน่าจะ
ค่ะ
safe ที่สุด
อืม
แต่ว่าเราก็ซุ่มซ้อมกันอยู่ตลอดอะค่ะ
ใช่
จะมีเซอร์ไพรส์ไหม
มีถ้าบอกมันจะไม่เซอร์ไพรส์สิคะ
แย้มนิดนึงว่าจะแบบมีใครมาร่วมแจมมีหรือไม่มี
อันนั้นก็
เอาดู
ดูหน้าพี่ป่าดูหน้าคุณพี่ค่ะ
ดูแต่ละคนนะ
ค่ะ
ฝากติดตามค่ะ
เดี๋ยว รู้กันค่ะ
แต่ว้าวใช่ไหมคะว้าว
ว้าวตอนนี้กำลังทำอะไรสักอย่างอยู่แน่ๆค่ะ
<laughs>
มีการปรับลุคใดๆไหมจะได้เห็น รูปแบบหนึ่ง แบบนั้นไหม
มีค่ะเพราะตอนนี้พวกเราก็เริ่มหาสไตล์ที่ตัวเองชอบเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ละคนก็มีแบบแนวของตัวเอง
อ๋อแสดงว่า ลุคหน้าเราจะได้เห็นทุกคน create ความเป็นตัวเองมากขึ้น
หวังว่า yes
เออ
ใช่
<laughs> มิซอล่ะคะ
พออย่างพออย่าง
เตรียมตัวอะไรเพื่อแบบโปรเจกต์ต่อไปบ้าง
ค่ะ
เยอะๆ
เต้น
เออ
ร้องร้องค่ะ
ร้อง
จริงๆแบบหลายคนก็เฝ้ารอกับโปรเจกต์ใหม่ๆของพวกเรากันอยู่เป็นไงบ้างเพราะทุกคนก็ยังคงให้กระแสตอบรับเป็นอย่างดีเหมือนเดิมเลย
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะ
ใช่ นะคะแล้วเราก็หวังว่าเพราะว่าสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นก็อยากให้แบบ คิดว่า process ทุกอย่างน่าจะเร็วขึ้นนะคะก็เลยน่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้
มีแบบปีนี้ไหมยังไง <laughs>
เราทำกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
เออ
คืออยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆที่แบบเราแบบอาจจะไม่ได้ปรากฏตัวบ่อย แต่ว่าทุกคนก็แบบ support มากๆเลย รักมากๆ
ขอบคุณ แต่ละคนขอบคุณแฟนๆเลย
ขอบคุณแฟนๆครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันมาแล้วก็รักทุกๆคนมากๆนะคะ
ค่ะพวกเราจะตั้งใจซ้อมเพื่อทุกคนนะคะ
อิงฟ้าพูดภาษาเกาหลีได้
팬분들한테 한국어로 เร็ว
เจอกัน
เจอกันดีค่ะ
เออ เยี่ยม
ทันเดบ๊ายบายมานะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ะขอบคุณ
คะ
เด็ก
ค่ะ
เจอกันนะคะ
ๆสาวๆจ๋า
มองกล้องฝั่งนี้นะจ๊ะมองกล้องวิดีโอนะลูกจ๋า
เด็กๆมองตรงไป
โอเค
แล้วก็ลันลาได้ลูก